สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางเฟซบุ๊กและทาง YouTube ที่เคารพรักครับ ก็ คันนี้ลูกค้าโทรมาถามเยอะมาก <coughs> ขออนุญาตนะครับคันนี้รอปลั๊กเฟืองใหม่นิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่า ปลั๊กเฟืองใหม่มันแตกนะครับ ผมไม่มีอะไรนะครับ ก็เลย รอสั่งอยู่นะครับท่านใดที่โทรมาถามรถคันนี้นะครับ รอนิดนึงนะครับ เพราะว่าปลั๊กเฟืองใหม่มันแตกนะครับ ผมมันกรอบตามอายุการใช้งาน ผมไปหาซื้ออะไรมันไม่มีนะครับ ผมก็ ขอเวลานิดนึงนะครับ ผมประมาณ 2-3 วันนะครับ สั่งไปแล้วนะครับ ผม พอดี ตัวนี้จะเป็นตัวปลั๊กเป็นตัวเฟืองใหม่นะครับ ผมตัวนี้ถ้ามัน ปลั๊กมันเสียนะครับ ผมหรือโดนน้ำบ่อยๆก็มันจะกรอบนะครับ ผมก็ จะทำให้ error นะครับ ตอนนี้ผมเช็คเรียบร้อยนะครับ ผม ก็เหลือ โทรสั่งไปแล้วนะครับ ผมน่าจะ2-3 วัน พอดีช่วงนี้ผมไม่ได้ลงกทมนะครับ ผมก็เลยยังไม่มีของ นะครับ ก็ท่านใดที่ อยากได้ก็โทรมาไว้ก็เลยกันนะครับ 52,000รวมส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ผมคันนี้ขายตามสภาพเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างดีคันนี้ ภาษีไม่ขาดนะครับ รอนะครับ ผมรอนิดนึงรอปลั๊กเฟืองใหม่นะครับ ผมยังมาไม่ถึงนะครับ ผมสั่งไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับ ผมสำหรับคันนี้ นะครับ มารับเอง49,000ให้ไปส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่เกิน400โลส่งให้ฟรี ส่งให้ฟรีในราคา52,000นะครับ ผมนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมเป็นตัว E นะครับคันนี้ ล้อแม็กนะครับ ผมนี่มันไม่ได้ล้างนะครับ มันก็เลยจะดูไม่ค่อยเงาเท่าไหร่เป็นล้อแม็กแท้นะครับ ตัวนี้ ของ 4D นะครับ ผม 4D นะฮะ ของแม็ก 4D 4x100 น้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยว ครับยี่ห้อดีนะครับ ตัวนี้ยางก็ใช้อีกยาวเลยนะครับ มัน อะไรนะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ผมนี่ นะครับ ไม่มีดุ้งนะครับแม็กสวยๆเลยไม่มีดุ้งนะครับ ผม52,000รอนิดนึงนะครับ ผมนะฮะ พอดี มันไม่มีของบ้านเราปลั๊กเฟืองใหม่ไม่มีปลั๊กเฟืองใหม่ไม่มีนะครับ ผม รอนิดหนึ่งนะครับ52,000ขายตามสภาพเป็นรุ่นตัว E นะครับ ผม นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมสนใจก็ค่อยโทรมาก็แล้วกันเด้อนะ ครับ ส่วนคันนี้ก็79,000นะครับ ผมก็เดี๋ยวผมลองไปใส่สเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับเก็บงานนิดนึงแอร์ทำเสร็จแล้ว แต่ก็ติดปัญหาเรื่องตัวพัดลมนะครับ มันอ่อนแรงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเช็คอีกก่อนวันนี้วันหยุดเลยไม่ได้เช็คนะครับ79,000คันนี้ครับ ผม มีสปอยเลอร์มีสเกิร์ตหน้านะครับ ครบเลยนะครับคันนี้เครื่องนี้บอก 80-90% เลยช่วงล่างดีมากนิ่มเข้าเกียร์ถอยนี่ไม่รู้เลยนะครับ นี่คันนี้ นะครับ รอนิดนึงครับผมรอพี่หนึ่งนิดหนึ่งเด้อนะครับ ผม สำหรับลูกค้าที่โทรมาสอบถามคันนี้เยอะมากนะครับ ผมคันนี้นะฮะ รอนิดนึงครับ พอดีมันเป็นติดเสาร์อาทิตย์นะครับคันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ติดเสาร์อาทิตย์ปัก สั่งไปแล้วนะครับ ผมสั่งมาแล้วนะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็ค่อยโทรมาแล้วกันนะครับผม 0933736126 ครับ 0933736126 52,000นะครับผมรวมส่งนะครับไม่เกิน400โลนะครับเป็นแท็กซี่ทั้งสองคันนะครับผมแต่คันนั้นจะได้เครื่องรุ่นใหม่นิดนึงนะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่อง 3ZZ ตัวนั้นจะเป็นเครื่องดูโอนะครับผมก็จะเครื่องยนต์จะต่างกันตรงที่ว่าอะไรนะครับผมนะฮะต่างกันที่ตรงอะไรแค่นั้นเองนะครับ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ